อีกหนึ่งข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะคะที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มร้อยแก่นสารสินเขารวมกันโชว์ผลงาน พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากแมลงภายใต้แนวคิด คัวแมลงแจมครัวโลก ตอบโจทย์ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนประเทศสู่ไทยแลนด์ 4.0 นั่นเองค่ะ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการอาหารในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินได้นำอาหารจากแมลงมาเข้าร่วมประกวด ในกิจกรรมของการเข้าค่ายเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหาร คัวแมลงแจมครัวโลก เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ต้นแบบ แนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์และแผนธุรกิจ โดยมีกิจกรรม 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกเป็นการเข้าค่ายเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหาร มีโจทย์ให้พัฒนาผลิตภัณฑ์จากแมลงภายใต้แนวคิด คัวแมลงแจมครัวโลก ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความรู้ที่หลากหลายจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์แมลงนั่นเองค่ะ ส่วนในช่วงที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมเป็นการประกวดการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากแมลงของผู้เข้าค่ายที่จะต้องนำเสนอแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอาหารในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ความเป็นนวัตกรรม การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงาม และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ รูปแบบการสร้างธุรกิจเพื่อการจำหน่าย ทั้งนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่เรียกว่าสตาร์ทอัพตามนโยบายการขับเคลื่อนประเทศสู่ไทยแลนด์ 4.0 นะคะ ที่ต้องการให้คนรุ่นใหม่ๆนี่แหละค่ะได้มีโอกาสเพิ่มพูนความรู้ทักษะ และแนวทางการเริ่มต้นพัฒนาธุรกิจด้านอาหาร ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิตทางการเกษตร และนำความรู้ที่ได้จากการเข้าค่ายกลับไปพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพในอนาคตด้วยค่ะ ถือเป็นการตอบสนองของ นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ ต้องการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่ยุค 4.0 อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น